สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวกับ แกงเห็ดเหมือนเดิม แต่วันนี้มีปลาหมึกด้วยค่ะ ปลาหมึกทอดนี่ค่ะ ปลาหมึกทอดนี่นะ กินกับข้าวค่ะนี่ แล้วก็มีปลาร้าสับด้วยค่ะ ปลาร้าบองนะ แล้วก็มีผักนี่ค่ะ ผัก มีถั่ว มีกระถิน มีใบชะพลู มีมะเขือ โอเคค่ะ มากินด้วยกันวันนี้กินข้าว เอาช้อนตักแกง อันนี้กินปลาหมึก ปลาหมึกทอดอร่อยเลย ไม่เค็มนะ ก็มันเค็มนิดๆอ่ะ เค็มนิดๆกินกับแกงเห็ด นะกินด้วยกันค่ะ ปลาหมึกทอด ขายถุงละ20 บาท ไม่แพง ขายถุงเท่าไหร่ เขาไม่เขียน โอเค กินมะเขือกับ ปลาร้าสับ ข้าวกับมือนะ กระถิน กินกระถิน ปลาร้าสับ อร่อย มาก ปลาหมึก โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ